ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ผลักดันนโยบายด้านการคุ้มครองผู้บริโภค และสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ด้านประกันภัย ให้กับประชาชนทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึง จัดเสวนาอินฟลูเล่าประกันชีวิตดีต้องมีแผน เป็นกลไกสำคัญในการสร้างเครือข่ายเยาวชน และ content creator ที่สามารถถ่ายทอดเรื่องประกันภัย ในภาษาที่เข้าใจง่าย และเชื่อมโยงกับชีวิตจริงได้อย่างเหมาะสมครับ
คุณชูฉัตรประมวลผลเลขาธิการคปภ.กล่าวนะคะว่าได้เร่งพัฒนาวิธีการสื่อสารรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยกระชับและสอดคล้องกับพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่เพื่อทำให้เรื่องประกันภัยเป็นข้อมูลที่เข้าใจง่ายและสามารถนำไปใช้ในการวางแผนชีวิตได้จริงค่ะให้ความรู้ความสำคัญทั้งการวางแผนด้านสุขภาพการเงินการบริหารความเสี่ยงในทุกช่วงวัยผ่านการใช้พลังของอินฟลูเอนเซอร์และนักสื่อสารยุคใหม่ในการถ่ายทอดประสบการณ์ความสำคัญของประกันภัยทั้งด้านการวางแผนชีวิตวัยเกษียณการสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพรวมไปถึงด้านทรัพย์สินด้วยค่ะ